กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับนะคะข่าวในการแถลงข่าวเมื่อวานมี2ข่าวข่าวแรกพูดไปแล้วนะคะข่าวที่2ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะคะนักข่าวก็ต้องแยกร่างแยกกองกันไปนะคุณผู้ชมนะคะ อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวการฟ้องร้องกันนะคุณผู้ชมนะกรณีของการไปกู้ยืมเงินมา2ล้านนะคะซึ่งนะคะหนึ่งคนที่เขาบอกว่าเขาโดนแบบว่าโดนไม่ยอมจ่ายเบี้ยวหนี้เนาะนั่นก็คือพี่ลูกหมีนะคะก็มีทนายเดชานะคะก็เป็นทนายกุญซือให้นะคุณผู้ชมนะคะเข้าไปกันที่สน.ทองหล่อ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมนะคะก็จะมีกรณีของคนที่เขาบอกว่าเป็นดารานางเอกเป็นนางงามปอปลาซึ่งจริงๆแล้วนางเอกนางงามปอปลามีเยอะนะ นางงามปอปลามีเยอะแล้วก็มีสามีเป็นนักการเมืองถ้าเกิดถามพี่เต๋าอ่ะในวงการบันเทิงไม่ได้มีแค่คู่เดียวนะ มีหลายคู่ปอปลาที่มีสามีเป็นนักการเมืองนะคะพี่เต๋าบอกก่อนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะก็ออกมายอมรับนะคะว่ามันมีผลกระทบกับทางครอบครัวนะคะนั่นก็คือปูมัณฑนาโฮซิรินะคะหรือปูมัณฑนาหิมะทองคำกับพี่หาญหิมะทองคำพี่หาญเนี่ยสมัยก่อนเป็นพระเอกเป็นดาราด้วยนะลัน เป็นพระเอกเป็นดาราเป็นนักแสดงด้วยแต่ตอนหลังหันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้วก็ไปเล่นการเมืองนะคุณผู้ชมนะคะ ก็อยู่พักหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะเสร็จทีนี้เนี่ยก็มาที่สน.ทองหล่อนะคะพอมาพร้อมนะคะทนายชื่อดังด้วยเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือทนายประมาณ ถ้าเกิดสมมุติว่าใน20 ปีที่ผ่านมาใครเคยดูรายการคนหัวหมอจะรู้จักอาจารย์ประมาณเป็นอย่างดีนะคะจะมาสอนเรื่องของตัวบทกฎหมายต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะเขาจะมีคู่หูของเขาอีกหนึ่งคนซึ่งตอนนี้เป็นสวเป็นอดีตสวไปแล้วนะคะจะมีอาจารย์ประมาณนี่แหละค่ะอาจารย์ประมาณมานะคะแล้วก็มีมาชี้แจงต่อหน้าสื่อเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมเงินอาจารย์ก็กล่าวว่าการคิดดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงและก็แพงเกินไปนะคะตามที่กฎหมายกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าไปคุยกันในสน.ทองหล่อเนี่ยนะคะก็มีการต่อรองกันเกิดขึ้นจาก2 ล้าน 2 ล้านก็ต่อเหลือล้าน 4แต่ว่าทาง ลูกหมีเนี่ยเขาบอกว่าล้าน 4ไม่ได้เขาขอล้าน 6นะคะก็ตกลงกันไม่ได้นะคุณผู้ชมนะคะยังตกลงกันไม่ได้นะคุณผู้ชมแล้วทีนี้เนี่ยนะทั้งคู่ก็ออกมาแถลงข่าวกันคนละรอบหน้าสน.ทองหล่อนะคุณผู้ชมนะบรรยากาศก็สื่อมวลชนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะแต่ดูเหมือนว่าพี่หาญหิมะทองคำเนี่ยแกเหมือนไม่รู้แกร้อนหรือแกโกรธนะ หน้าแดงและแกอารมณ์ไม่ดีเลยนะคะก็ต่อว่าต่อขานอาจารย์เดชาไปด้วยนะคะ แล้วก็กรณีของคุณปูเขาก็ให้เหตุผลดีนะคะให้เหตุผลดีว่าอันอย่างนี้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 ก็ตามข่าวที่หลายคนก็ได้ดูในช่อง YouTube ไปแล้วนะคะ แล้วแต่ทีนี้เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าดอกเบี้ยมันแพงเกินไปแล้วก็จะมีการต่อรองแล้วก็เงินมีแต่ยังไม่จ่ายเพราะจะมีการฟ้องร้องเพราะว่า คุณลูกหมีหรือน้องพี่ลูกหมีเนี่ยนะคะไปออกรายการไม่ว่าจะเป็นแฉแต่เช้านะคะเปิดปากกับภาคภูมิหรือรายการต่างๆเนี่ยทำให้มีผลกระทบนะคะทำให้มีผลกระทบนะคะต่อครอบครัวโดยเฉพาะลูกนะคะแล้วก็ตัวคุณปูแล้วก็คุณหารด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็จะฟ้องคดีอาญานั่นก็คือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาด้วยนะคะทำให้เขามีผลกระทบนะคะแต่ถ้าถามว่าไปดูจริงๆเนี่ยเราพูดกันแบบเนื้อผ้าแบบตรงๆเนี่ย ลูกหมีก็ไม่เคยพูดชื่อว่าใครนะ ลูกหมีก็บอกว่าเป็นดาราปอปลาก็แค่นั้นนะคะทีนี้เนี่ยทางฝั่งของคุณหารไม่ยอมปูก็ไม่ยอมเพราะว่าลูกเลิกก็โดนเพื่อนล้อนะคะเสร็จทีนี้เนี่ยนะคะก็พี่เต๋าว่าคดีเนี้ยยาว คดีนี้ยาวนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าต้องรอขึ้นศาลเนี่ย สุดท้ายเนี่ยนะคะ ศาลเนี่ยท่านจะมองในเรื่องของเอกสาร ส่วนหมิ่นประมาทเนี่ย เขาไม่ได้พูดชื่อ จันเข้าใจใช่ไหม ส่วนใครไปคอมเมนต์ก็ต้องระวังเพราะพี่หานเขาบอกเขาฟ้องนะ พวกคอมเมนต์เขาฟ้อง นะคะ พวกคอมเมนต์เขาฟ้องพี่หานเขาบอกเขาฟ้องแต่ทีนี้เนี่ยนะคะคดีพวกเนี้ย เขาจะดูเอกสารหลักฐานเป็นหลักนะรัน ลายเซ็น หลักฐานแล้วก็ทาง ลูกหมีเขาบอกมีคลิปเสียง เขาอัดคลิปเสียงเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นคดีนี้อีกยาวนะคะซึ่งมันก็มีผลกระทบต่อครอบครัวเขาจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะคะ นางงามปอปลามีสามีเป็นนักการเมืองมันก็เดาไม่ได้ยากเลยนะคะเขาก็มีผลกระทบนะคะ แล้วก็ลูกหมีเขาก็มีผลกระทบเพราะเขาก็ต้องใช้เงิน ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ พี่ว่า ไกล่เกลี่ยแล้วจบกันให้เร็วที่สุดดีที่สุดนะคะ ไกล่เกลี่ยแล้วก็คุยกันดีกว่าคุยกันดีๆนะคะอย่าทะเลาะกันเลย เพราะว่า มันจะยืดเยื้อแล้วมันจะ เหนื่อยอะรันเข้าใจไหมถ้าเกิดจบกันด้วยดีอะภาพมันจะสวยไงรัน นะคะ จบกันด้วยดีดีกว่าอย่าทะเลาะกันเลยอยู่ในวงการเดียวกันด้วย แล้วก็แยกย้ายกันทำมาหากินเนาะ แต่เข้าใจความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายนะ เจ้าหนี้เขาก็อยากได้เงินคืน ส่วนลูกหนี้เนี่ยเขาก็โดนผลกระทบจากกระแสสังคมเขาไปถล่มด่าเขาเยอะ ลูกก็โดนผัวก็โดน นะคะ ขอให้จบกันได้ด้วยดีนะคะในไกล่เกลี่ยนะคะแล้วจบกันได้ด้วยดีแล้วก็ออกมาจับมือกัน มันจะได้ไม่ต้องเป็นศัตรูกันในวงการบันเทิงนะคะขอให้จบลงด้วยดีด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคู่นี้นะคะ มากันที่คนนี้คุณผู้ชมถูกแฉแหลกเลยอ่ะ ก็ต้องพูดอ่ะไม่พูดก็ไม่ได้อีกอ่ะ ทั้งๆที่โดนกระแสสองข่าวนี้กลบแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังมีบางสื่อเขาก็เล่นกันเยอะอยู่นะคะสำหรับต้นอ้อนะคะต้นอ้อเป็นหนึ่งขอโทษปมข่าวฉาวพร้อมให้กฎหมายจัดการนะคะกรณีของต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งเธอก็เมื่อก่อนเธอก็อยู่มูลนิธิเนาะ ทำงานแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมสาวใต้อ่ะใช่ไหมคนหนึ่งนะคะแล้วอยู่ๆเขาก็ขอออกจาก มูลนิธิเป็นการด่วนเลยนะคะสรุปสุดท้ายเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจากกรณีที่มีการแฉข้อมูลอ้างว่าต้นอ้อเป็นหนึ่งในประธานมูลนิธินะคะมีพฤติกรรมแอบอ้างขายวุฒิปริญญาตรีนะคะและก็เกี่ยวข้องกับการซื้อขายตำแหน่งการเมืองจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมไทยนะคะล่าสุดวันนี้ต้นอ้อก็เป็นหนึ่งเนี่ยต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวก่อนอื่นเลยว่าอ้อต้องกล่าวคำว่าขอโทษประชาชนผู้ติดตามทุกท่านสื่อสังคมมูลนิธิเป็นหนึ่งและก็สมาชิกทุกท่านและก็บุคคลใดที่ได้รับผลกระทบ FC ของอ้อทุกคนกับข่าวที่ออกไปณขนาดนี้นะคะ ในส่วนนี้ใครที่คิดว่าอ้อทำผิดก็สามารถไปดำเนินการตามกฎหมายได้อ้อพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและหลังจากที่อ้อขอโอกาสกลับมาทำงานหน้าที่เพื่อช่วยเหลือสังคมเด็กสตรีศาสนาและจะ ไม่ทำให้ทุกเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกจะปรับปรุงในสิ่งที่ผิดพลาดและเดินหน้าแก้ไขทุกจุดที่บกพร่องของตนเองขอเดินหน้าทำงานต่อค่ะกราบขอโทษจากหัวใจค่ะนะคะเรื่องมันจะไม่จบแค่นี้เพราะว่า มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ มันกลายเป็นเรื่องใหญ่หลังเข้าใจใช่ไหม นะคะมันแล้วในแม่เห็นไหม ทนายธรรมราชเห็นไหมล่ะ มันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วไง มันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ของกระแสสังคมนะคะ อ่ะจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ก็ต้องรอพิสูจน์กันในให้กระบวนการยุติธรรมพิสูจน์แล้วกันเราก็ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์เยอะเนาะ วิพากษ์วิจารณ์เยอะก็ไม่ดีนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเขาก็ พูดยากนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะพี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ